ตอนนี้พี่อำพันธ์นะครับ ชาวนามืออาชีพอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ หลังจากปล่อยให้นาแห้งนะครับโดยใช้วิธีการแกล้งข้าวแล้ว ก็เข้าสู่ขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเแห้งนะครับ พี่อำพันธ์หว่านง่ายไหมครับ
ง่ายครับ
ดูเท้าพี่อำพันธ์นะครับ เม็ดปุ๋ยก็จะลงร่องแตกระแหงนะครับแล้วก็เอาน้ำเติมดินยุ่ยปิด หน้าดินเป็นการฝังปุ๋ยไว้ในนานะครับ